ฮะสวัสดีครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะมาสอนทำไหม ไหมปลายคัน ก็เป็นเรื่องง่ายๆนะครับแต่คนไม่รู้ก็มีอยู่ <laughs> ก็ทำ สอนมือใหม่กันไปเลยนะ อ่ะ ได้คันมาใหม่ก็ ขอออกมาครับอันนี้ ไหม แต่นี้ผมทำมาเพื่อ ทำคลิปนะมันจะยาวเป็นพิเศษหน่อย ถ้าได้มาก็ ทำได้หลายแบบนะครับไหมปลายคัน เอาเริ่มเลยแล้วกัน ถ้าเนี่ยก็พันแค่เนี่ยจบแล้วเนี่ย อันนี้สำหรับเอาไว้เผื่อว่าจะขายต่อในอนาคตนะครับพันหลวมๆไว้แค่นี้แหละพอแล้ว พอจะขายก็แกะมันออกจะได้ดูเป็น ไม่ต้องดราม่านะครับมันอาจจะดูเป็นของเนี่ย เสร็จแล้วก็ไปขายบอกว่าเป็นคันมือหนึ่งนั่นแหละ แต่ถ้าจะใช้จริงก็ ไม่ควรจะยาวมากนะครับ ถ้ายาวมากเนี่ยการพันตัวมันเยอะมันจะพัน มันจะพันเวลาใช้งาน แต่ถ้าสั้นเกินสั้นเหลือนิดเดียว เวลาเราลูด หัวสายใส่นะมันชอบหลุดมันชอบ มันยังไงมันใส่ยากแล้วกัน เดี๋ยวจะทำให้ดูแบบที่ผมที่ผมใช้นะครับ ส่วนมากก็ ประมาณเนี้ยจะทำประมาณแค่เนี้ย นิ้วเดียว แต่อันนี้ผมจะทำ ทำแล้วผมจะตัดหลายรอบมันทำได้หลายแบบนะครับก็ยังไม่ถึงนิ้วเดียว ได้มาก็เอาแค่นี้แหละครับ ไม่ต้องไปสองรอบก็ได้ผมว่ารอบเดียวก็อยู่เนี่ยรอบเดียวจะให้แน่นหน่อยก็เนี่ย ยิ่งเล็กยิ่งยิ่งเท่นะครับ ใหญ่มากแล้วมันไม่เนียบ ครีมดึงให้มันเล็ก ได้ครับ เสร็จก็ตัดเลยครับ อันนี้แบบปกติ กุ้งแรงดึงมันไม่เยอะไม่ต้องไป ซีเรียสอะไรมันมากหรอกฮะ อันนี้ไม่สวยก็ไฟลนหน่อย เสร็จแล้ว อันนี้มีลูกค้าถามมาจริงๆนะครับ <laughs> เพราะเขาทำไม่เป็นก็ต้องทำให้เขาดู อ่ะแล้วก็ยังมีอีกวิธีหนึ่งนะครับ อันนี้ตัดออกไปก่อน มันทำได้หลายแบบหัวสายเนี่ย มีอีกแบบหนึ่งทำง่ายมากด้วย ระยะแล้วแต่เราต้องการนะครับแต่ผมว่าสักนิ้วหนึ่งกำลังสวย อันนี้อีกแบบนะฮะ ง่ายมาก โฟกัสไม่ค่อยจับนะ นี่เลยครับไฟแช็กลนแล้วแปะ แปะให้ปลายมันบานออกนะ นะฮะให้มันเป็น กล้องชัดมากเลย เนี่ยมันก็จะเป็นข้อรัดแล้วตรงเนี้ยนิดเดียวเอง นะ ลนลนลนแล้วก็หาอะไรแปะแปะเนี่ย มันก็ใหญ่หน่อยแล้วแต่นะครับจะใหญ่จะเล็กก็แล้วแต่สไตล์ เสร็จแล้ว กล้องไม่ค่อยชัด อ่ะพอได้หัวสายหัวคันแล้ว สำหรับมือใหม่นะครับอันนี้ บางทีเขาวานให้ผมทำคลิปผมก็ทำให้ ถามว่านี่ ก็เอา ชุดตกใส่ในคันยังไง ครับ อันนี้คนรู้แล้วก็คงรู้นะครับเพราะมันไม่ยากคนไม่รู้ก็ เนี่ย เดี๋ยวพอได้ชุดตกมาแล้วก็แกะมันออกมาก็ เอามันออกมา เนี่ยครับ ในชุดตกมันก็จะมีอย่างเงี้ย stopper ที่หัวสายเนี่ย แล้วก็มาคล้องใส่ เนี่ย คล้องก็เสร็จแล้วครับ พยายามไว้ให้ได้ปลายที่สุดนะครับมันจะ แก้อาการพัน มันจะไม่ค่อยพันถ้าไว้ปลายที่สุดเนี่ย เสร็จแล้ว ง่ายๆครับ เวลาเราเลิกใช้เราก็อ่ะถอดออก แล้วก็พันใส่ไอ้ตัวนี้ไว้ เวลาเก็บนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นคลิปพื้นฐานสุดๆเลยครับ อ่านะพันเก็บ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  เก็บทางนี้นะครับมันจะไม่มันจะโอเคที่สุดถ้าเอาเบ็ดไปเกาะก่อนแล้วพันเนี่ยมันจะพันกันเวลาเราเอาออก เสร็จแล้วก็เกาะไว้ เสร็จแล้วตก ตกได้แล้ว เดี๋ยว สอนได้นี่ด้วยครับสำหรับมือใหม่ถ้ามันยาวไปถ้ามันยาวไปเดี๋ยวจะสอนตัด ให้มันสั้นลง ได้ชุดตกมาถ้ามันยาวไปส่วนมากจะทำเมตร แปดสิบนะครับของร้านผม อ่ะถ้ามันยาวไปทำยังไงสมมุติเราชั่งน้ำแล้ว อ่ะสมมุติเราก็ได้ระยะที่เราต้องการสมมุติเราอยากจะได้ระยะนี้ อ่ะ นะครับนี้หัวสายเดิม เราอยากได้ระยะนี้เราก็ทำอย่างนี้ พันเงื่อนธรรมดาแหละครับให้มันเป็นปมขึ้นมา ทำใหม่ครับ ได้ระยะแล้วก็ พันเลยครับ พันให้มันเป็นห่วงเนี่ย แล้วก็เคลื่อนย้าย เราจะได้ห่วงใหม่ อันนี้ได้ห่วงใหม่ห่วงเก่ามันจะอยู่ที่อันนี้ เราก็รูด stopper มาใส่ เสร็จแล้วครับ แล้วเราก็ตัดมันทิ้ง อย่าตัดผิดนะครับ ตัดผิดนี่เสร็จ เสร็จแล้ว ก็ตกได้แหละ กับอีกอย่างหนึ่งถ้าตัดทางนี้แล้วยังไม่เป็นก็ ก็ถ้ายาวไปก็ตัดทางลูกหมุน มันยาวไปแล้วชั่งดูดูแล้วอ่ะสมมุติมันยาวไป ยาวไปสิบเซนแล้วก็ตัดออกไปสิบเซน แล้วก็ผูกเข้าไปใหม่ เงื่อนประมาณนี้นะครับดูเอา เคยสอนไว้หลายรอบหลายคลิปแล้วเรื่องเงื่อน เสร็จ ตกได้เลยครับ ถ้าอยากให้ทำคลิปอะไรก็ แจ้งมาได้นะครับ ช่วงนี้มือใหม่เยอะมาก บางท่านก็ไม่เคยตกปลามาก่อนด้วย อาจจะไม่มี ความเชี่ยวชาญเรื่องเงื่อน ก็ทำให้ดูครับ เรียบร้อยครับ สวัสดีครับ